จะคล้องแล้วนะ ฝักงามๆ เป็นตาดีใจนำงัวแท้เนาะวันนี้เนาะ โอ้ แถวนี้เพิ่นบ่ทันหักเลยตัวนี้ จังซี่แหม อันนี้มันฝักสองบ่ได้แล้วล่ะ เอาให้งัว ยาวไป ยาวไปจ้ะพี่น้องจ๋า ขายข้าวโพดแยกออกเบิดแล้วจ้ะ ส่วนหลายเนาะ ตัวที่อ่อนก็ยังมี มันแยกออกจากกันหลายแล้ว แสดงว่ามันเต็มแล้วนะ เม็ดมันเต็มแล้ว นี่ แยกออกเบิดแล้วจ้ะ นี่ ขาวๆ นี่เห็นบ่ คือจั่งอ่อนๆ นี่ก็มี นี่ก็รุ่นต่อไปเนาะ ไหมบ่ทันได้แดง บ่ทันได้ดำเนาะ แยกออกเบิดแล้วจ้ะ ส่วนหลายเนาะ ตัวที่อ่อนก็ยังมี มาจ้า มาหักข้าวโพดกันเด้อจ้าเด้อ หักแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ พี้เต็ม เป็นตาดีใจนำงัวแท้เนาะวันนี้เนาะ โอ้ แถวนี้เพิ่นบ่ทันหักเลยตัวนี้ จังซี่แหม มาจ้า มาหักข้าวโพดกันเด้อจ้าเด้อ หักแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ พี้เต็ม คือจั่งอ่อนๆ นี่ก็มี นี่ก็รุ่นต่อไปเนาะ ไหมบ่ทันได้แดง บ่ทันได้ดำเนาะ มาจ้า มาหักข้าวโพดกันเด้อจ้าเด้อ หักแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ พี้เต็ม แก่แล้วพ่อใหญ่เพิ่นบ่หัก แถวนี้เพิ่นบ่ได้เข้า โอ้ย หญ้ามาหลายเด้อพี่น้อง แก่แล้วพ่อใหญ่เพิ่นบ่หัก แถวนี้เพิ่นบ่ได้เข้า โอ้ย หญ้ามาหลายเด้อพี่น้อง อันนี้มันฝักสองบ่ได้แล้วล่ะ เอาให้งัว ยาวไป ยาวไปจ้ะพี่น้องจ๋า ขายข้าวโพด ขายได้เลย เต็มแล้ว เม็ดมันเต็ม ประมาณนี้ ที่เส้นมันนี่ เส้นขาวๆ มัน จะได้จักแน่ เป็นตาดีใจนำงัวแท้เนาะวันนี้เนาะ โอ้ แถวนี้เพิ่นบ่ทันหักเลยตัวนี้ จังซี่แหม เนาะ สดๆ เลยเนาะ นี่จ้ะ ถ้าแบบนี้พร้อมกินจ้ะ พร้อมแบบว่าขายดี ขายดี เฮงๆ ปังๆ จ้ะ ทางเพิ่นหักเอาแต่อันนั้นมัน อันนั้นไว้ให้งัวจ้ะ หักแบบสดๆ เลย ให้เห็น หนักอึ้งเลย ฝักเดียวมันหนักอึ้งเลย อันนี้มันฝักสองบ่ได้แล้วล่ะ เอาให้งัว ยาวไป ยาวไปจ้ะพี่น้องจ๋า ขายข้าวโพดยาวไปจ้า ข้าวโพดสร้างรายได้นะคะ เดี๋ยวเฮามาหักเอาตัวนี้เบิ่งก่อนเนาะ ตัวนี้รู้สึกว่ามันมีดอกแต่ก็บ่ทันตัด อุ้ย ออนซอนฝักข้าวโพดพี่น้อง มีแต่พอดีแบบเสมอกันเลยอะ ขายดี ขายดี เฮงๆ ปังๆ จ้ะ ทางเพิ่นหักเอาแต่อันนั้นมัน อันนั้นไว้ให้งัว คือจั่งอ่อนๆ นี่ก็มี นี่ก็รุ่นต่อไปเนาะ ไหมบ่ทันได้แดง บ่ทันได้ดำเนาะ ไป ไป เราพร้อมขาย พรุ่งนี้เราเป็นแม่ค้าจ้ะ ก็สิได้อยู่สองกะละมังใหญ่ๆ เนาะ อันนี้มันฝักสองบ่ได้แล้วล่ะ เอาให้งัว ยาวไป ยาวไปจ้ะพี่น้องจ๋า ขายข้าวโพด ไป ไป เราพร้อมขาย พรุ่งนี้เราเป็นแม่ค้าจ้ะ ก็สิได้อยู่สองกะละมังใหญ่ๆ เนาะ จะคล้องแล้วนะ ฝักงามๆ อยู่ดอกแต่ก็บ่ทันตัด อุ้ย ออนซอนฝักข้าวโพดพี่น้อง มีแต่พอดีแบบเสมอกันเลยอะ ยาวไปจ้า ข้าวโพดสร้างรายได้นะคะ เดี๋ยวเฮามาหักเอาตัวนี้เบิ่งก่อนเนาะ ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะได้จักเนี่ย คือจั่งอ่อนๆ นี่ก็มี นี่ก็รุ่นต่อไปเนาะ ไหมบ่ทันได้แดง บ่ทันได้ดำเนาะ เนาะ สดๆ เลยเนาะ นี่จ้ะ ถ้าแบบนี้พร้อมกินจ้ะ พร้อมแบบว่ามีดอกแต่ก็บ่ทันตัด อุ้ย ออนซอนฝักข้าวโพดพี่น้อง มีแต่พอดีแบบเสมอกันเลยอะ เนาะ สดๆ เลยเนาะ นี่จ้ะ ถ้าแบบนี้พร้อมกินจ้ะ พร้อมแบบว่า นี่จ้า พร้อมขายแล้วเด้อจ้ะ ข้าวโพด ข้าวโพดสดๆ ใหม่ๆ ขาย อันนี้มันฝักสองบ่ได้แล้วล่ะ เอาให้งัว ยาวไป ยาวไปจ้ะพี่น้องจ๋า ขายข้าวโพด ไป ไป เราพร้อมขาย พรุ่งนี้เราเป็นแม่ค้าจ้ะ ก็สิได้อยู่สองกะละมังใหญ่ๆ เนาะ ขายได้เลย เต็มแล้ว เม็ดมันเต็ม ประมาณนี้ ที่เส้นมันนี่ เส้นขาวๆ มันนี่จ้า พร้อมขายแล้วเด้อจ้ะ ข้าวโพด ข้าวโพดสดๆ ใหม่ๆ ขายแยกออกเบิดแล้วจ้ะ ส่วนหลายเนาะ ตัวที่อ่อนก็ยังมี ขายดีขายดี เฮงๆ ปังๆ จ้ะ ทางเพิ่นหักเอาแต่อันนั้นมัน อันนั้นไว้ให้งัวแหน่จักหน่อยอยู่ดอก ซ้ำเงินพญามาเขาเบย ขายข้าวโพดยาวไปจ้า ยาวไปจ้า ข้าวโพดสร้างรายได้นะคะ เดี๋ยวเฮามาหักเอาตัวนี้เบิ่งก่อนเนาะ ตัวนี้รู้สึกว่ามันเป็นตาดีใจนำงัวแท้เนาะวันนี้เนาะ โอ้ แถวนี้เพิ่นบ่ทันหักเลยตัวนี้ จังซี่แหม ยาวไปจ้า ข้าวโพดสร้างรายได้นะคะ เดี๋ยวเฮามาหักเอาตัวนี้เบิ่งก่อนเนาะ ตัวนี้รู้สึกว่ามัน นี่เป็นขาวๆ จังซี่ แต่มันแยกออกจากกันแสดงว่าเม็ดมันเต็ม ฝักมันเต็มแล้ว ขายได้ ยาวไปจ้า ข้าวโพดสร้างรายได้นะคะ เดี๋ยวเฮามาหักเอาตัวนี้เบิ่งก่อนเนาะ ตัวนี้รู้สึกว่ามันคือจั่งอ่อนๆ นี่ก็มี นี่ก็รุ่นต่อไปเนาะ ไหมบ่ทันได้แดง บ่ทันได้ดำเนาะ เนาะ สดๆ เลยเนาะ นี่จ้ะ ถ้าแบบนี้พร้อมกินจ้ะ พร้อมแบบว่าคือจั่งอ่อนๆ นี่ก็มี นี่ก็รุ่นต่อไปเนาะ ไหมบ่ทันได้แดง บ่ทันได้ดำเนาะ ไป ไป เราพร้อมขาย พรุ่งนี้เราเป็นแม่ค้าจ้ะ ก็สิได้อยู่สองกะละมังใหญ่ๆ เนาะ แยกออกเบิดแล้วจ้ะ ส่วนหลายเนาะ ตัวที่อ่อนก็ยังมี เป็นตาดีใจนำงัวแท้เนาะวันนี้เนาะ โอ้ แถวนี้เพิ่นบ่ทันหักเลยตัวนี้ จังซี่แหม จะคล้องแล้วนะ ฝักงามๆ ขายได้เลย เต็มแล้ว เม็ดมันเต็ม ประมาณนี้ ที่เส้นมันนี่ เส้นขาวๆ มันแหน่จักหน่อยอยู่ดอก ซ้ำเงินพญามาเขาเบย ขายข้าวโพดยาวไปจ้า ไป ไป เราพร้อมขาย พรุ่งนี้เราเป็นแม่ค้าจ้ะ ก็สิได้อยู่สองกะละมังใหญ่ๆ เนาะ มีอยู่ดอกแต่ก็บ่ทันตัด อุ้ย ออนซอนฝักข้าวโพดพี่น้อง มีแต่พอดีแบบเสมอกันเลยอะ เนาะ สดๆ เลยเนาะ นี่จ้ะ ถ้าแบบนี้พร้อมกินจ้ะ พร้อมแบบว่าเนาะ สดๆ เลยเนาะ นี่จ้ะ ถ้าแบบนี้พร้อมกินจ้ะ พร้อมแบบว่า คือจั่งอ่อนๆ นี่ก็มี นี่ก็รุ่นต่อไปเนาะ ไหมบ่ทันได้แดง บ่ทันได้ดำเนาะ นี่เป็นขาวๆ จั่งซี้ แต่มันแยกออกจากกัน แสดงว่าเม็ดมันเต็ม ฝักมันเต็มแล้ว ขายได้ ขายดี ขายดี เฮงๆ ปังๆ จ้ะ